วันนี้เป็นวันต้นแต่ก็รู้สึกว่าคนพูด มันจะไปไม่เคยไหว ก็ขอพูดตามแนวต้นๆว่าการเจริญพระกรรมฐานจริงๆเนี่ยก็จริงไม่มีอะไรมาก ถ้ามีความเข้าใจที่อย่างเดียวก็หมดเรื่อง ใช่ไหม ไอ้ที่มีเรื่องก็เพราะไม่ไม่เข้าใจ ถ้าเข้าใจที่อย่างเดียวคือยอมรับตามความเป็นจริง การเจริญกรรมฐานจริงๆพระเจ้าต้องการ แค่ให้ทุกคนยอมรับความเป็นจริงเท่านั้นเอง ที่เรามีทุกข์กันอยู่เพราะว่าเราไม่ยอมรับความเป็นจริง ของทุกอย่างที่มีในโลก ไม่มีอะไรทรงตัว ท่านบอกว่าหนึ่งอนิจจัง คนก็ดีสัตว์ก็ดีวัตถุธาตุก็ดี เกิดขึ้นมาแล้วก็มีการทรุดโทรมมาตามลำดับตามวันเวลาที่ล่วงไปร่างกายก็ทรุดโทรมไป วัตถุธาตุก็ทรุดโทรมมันไม่เที่ยง ถ้าเราไปคิดว่ามันจะทรงตัวถ้ามันไม่ทรงตัวเราก็เป็นทุกข์ ในเมื่อไม่เที่ยงนั้นที่สุดก็เป็นอนัตตา อนัตตาเข้ามาคือต้องสลายตัว เราก็ต้องการให้มันไม่สลายตัวฝืนกฎธรรมดา ในที่สุดมันพังเราก็เสียใจเป็นทุกข์อีก เมื่อการเจริญพระกรรมฐานพระเจ้าทรงแนะนำให้ยอมรับความเป็นจริง ฉะนั้นพระอรหันต์ไม่ต้องว่ากับพระโสดาบัน พระอรหันต์ที่ท่านมีจิตเป็นสุขท่านยอมรับความจริงเท่านั้นเอง ไม่มีอะไรมาก เมื่อความแก่จะเข้ามาถึงท่านรู้ตัวก่อนว่าเกิดมาแล้วต้องแก่ ถ้าความป่วยไข้ไม่สบายเข้ามาถึงท่านก็ทราบได้นานแล้วมันต้องป่วย ที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าร่างกายเป็นโรคที่ทางมันเป็นรังของโรค ปรับพังคุณนางต้องเปื่อยเน่าเป็นธรรมดา ในที่สุดมันก็เปื่อยเน่ามันก็พังไป บรรดาพระอริยเจ้าชั้นสูงคือพระอรหันต์ท่านจึงไม่วิตกกังวล ร่างกายเป็นยังไงก็ช่าง โลกทั้งโลกจะเป็นยังไงก็ช่างเพราะรู้แล้วว่าคำว่าโลก ในวิสุทธิมรรคท่านแปลว่ามีอันต้องชิบหายไปคือไม่มีการทรงตัว ถ้าบรรดาญาโยมพุทธบริษัทคิดไว้เสมอ ว่าชีวิตของเราไม่มีการทรงตัว มันแก่มันเสื่อมลงไปทุกวันในที่สุดก็ต้องตาย คนที่เราหวังว่าเป็นจะต้องการไปที่พึ่ง ท่านทั้งหลายเหล่านั้นไม่ใช่ไม่ใช่อิฐไม่ใช่ปูนเพราะอิฐปูนก็พังท่านก็ต้องตาย หวังเกินไปท่านตายไปจริงๆเราก็เป็นทุกข์ ฉะนั้นต้องยอมรับความเป็นจริงว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดมามีขึ้นมาแล้วมันมีความเสื่อมและมีความตายในที่สุดทั้งในที่สุด เราจะไม่ถืออะไรเป็นสาระเป็นสำคัญจริงในโลก แต่เรื่องการทำมาหากินต้องทำก่อนที่มันจะตายมันต้องกินถ้าไม่กินมันก็เป็นทุกข์ รวมความว่าทุกทุกคนได้ยอมรับความเป็นจริงความทุกข์ก็ไม่มี เตรียมตัวไว้ตั้งแต่วันนี้ ว่ายังไงไงเราก็แก่แน่ แต่ก็ไม่แน่นอนนักถ้ามันแก่ไม่มากก็แก่น้อย แก่ไม่มากแก่น้อยนั่นหมายความอายุเราอาจจะไม่ถึงอายุขัยตายไปก่อนก็ได้แต่มันก็แก่ทุกวัน ทั้งจิตของเราต้องยอมรับตามความเป็นจริงว่าชีวิตนี้มันต้องตาย ตายแล้วเราก็เลือกที่ไปเราไม่ยอมไปอบายภูมิอย่างเลวที่สุดแล้วก็ไปสวรรค์ อย่างกลางเราไปเป็นพรหม แต่ที่เขานิยมกันจริงๆก็คือไปนิพพาน ไปได้แค่ไหนก็ไปไปไม่ได้ก็อยู่ที่นี่ อย่างหลวงปู่แหวนไม่เห็นไปไหนนอนวัดดอนแม่ปัง นี่ไง ถ้ากี้ไปดูดูเอ๊ะไม่เห็นไปไหนเขาหลวงปู่แหวนไปไหน ไม่ยังอยู่นอน เลขเก้าสิบแปดอาจจะออกก็ได้นะ แล้วมันออกแล้วเขาซื้อไปสามสิบบาท ฉันว่าคนขายรวยเขาเนี่ย โอ้พระตายอ่ะไม่ได้หวยก็ได้ ตายมันศูนย์ เล่นแล้วศูนย์หมด อันนี้การเจริญพระกรรมฐานวันนี้ขอพูดตอนต้นมันไปไม่เคยไหวเหมือนกันเสียงแต่ยังดีนะเนี่ยอยู่ที่วัดยังพูดไม่ได้เลยนะ พูดแล้วไอพูดแล้วไอที่นี่พระท่านช่วยจริงๆการเจริญพระกรรมฐานญาติโยมพุทธบริษัทขั้นต้นจริงๆแล้วว่าท่านที่ทำแล้วเบื้องปลายก็ตามมันทิ้งต้นไม่ได้ อันดับแรกขอให้ทุกคนใช้อานาปานุสติกรรมฐานเป็นพื้นฐาน คืออานาปานุสติครับเรานึกถึงลมหายใจเข้าออก เรื่องลมหายใจเข้าออกนี่มีความสำคัญมาก เป็นกรรมฐานใหญ่ที่สุดในสี่สิบกอง กรรมฐานสี่สิบกองถ้าทิ้งอานาปาคือลมหายใจเข้าออกจะไม่สามารถทรงตัวได้เลย แล้วก็อานาปานุสติคือลมหายใจเข้าออกระงับอารมณ์ฟุ้งซ่านของจิต นั้นก่อนที่บรรดาญาโยมพุทธบริษัทจะทำสมาธิจิตในรูปแบบไหนก็ตาม ต้องขึ้นต้นโดยจิตเข้าไปรับทราบลมหายใจเข้าลมหายใจออกก่อน เมื่ออานาปานุสติคือลมหายใจเข้าระงับความฟุ้งซ่าน ถ้าจิตเราฟุ้งซ่านจริงๆพระพุทธเจ้าทรงแนะนำว่าไม่ต้องภาวนาและพิจารณา เอาแค่รู้ลมเข้าลมออกเท่านี้พอ ถ้าจะถามว่าไม่ภาวนาจะได้บุญไหม ก็ต้องถามย้อนไปอีกที ว่าคนที่ไม่เอาจิตเข้าไปยุ่งกับคนอื่นมันมันเลวมันเลวหรือมันดี คำว่าบุญเนี่ยเขาแปลว่าดี บาปนี่แปลว่าชั่ว ถ้าจิตฟุ้งซ่านมันก็เป็นจิตชั่ว ไม่ชั่วมากมันก็ชั่วน้อย ถ้าไม่ไปยุ่งกับคนอื่นไม่ไปนึกด่านึกแช่งชาวบ้าน อารมณ์ก็กลุ้ม กลุ้มเนี่ยก็จิตชั่ว อารมณ์กลุ้มนี่พระพุทธเจ้าทรงเรียกจิตเศร้าหมอง ที่ทรงตรัสว่าจิตเตสังสิเถทุกติปาติกังขา ถ้าจิตวุ่นวายมีความกลุ้มอยู่ในเวลานั้นจิตเศร้าหมองถ้าตายเวลานั้นไปอบายภูมิแน่ ดีไหม สะดวก บอกเข้าไปสะดวก ใช่ไหม และการที่จะเรียนกรรมฐานดับแรกของบรรดาญาโยมพุทธศาสนาเอาจิตเข้าไปรับทราบลมหายใจเข้าออกก่อน การรู้ลมเข้ารู้ลมออก โดยที่ไม่ภาวนาเลย หรือไม่พิจารณาเลย หายใจเข้าก็รู้อยู่หายใจออกก็รู้อยู่ หายใจเข้ายาวหรือสั้นออกยาวหรือสั้นรู้ด้วยจะดีมากจะละเอียดขึ้น รู้แค่ลมหายใจเขาออกจิตจิตนึกจะแช่งใครก็ไม่มี คิดจะชมใครก็ไม่มี นึกอยากจะทะเลาะเบาะแว้งใครก็ไม่มีใจรักขโมยใครก็ไม่มี เมื่อรู้เฉพาะลมหายใจเข้าใจออกก็ถือว่าจิตว่างจากกิเลส ถ้าจิตว่างจากกิเลสพระพุทธเจ้าทรงชมเชย ว่าบุคคลใด ทำจิตว่างจากกิเลสวันหนึ่งชั่วขณะจิตหนึ่ง ตถาคตเขากล่าวว่าบุคคลนั้นมีจิตไม่ว่างจากฌาน อันนี้สงสูงมากและทำให้จิตทรงตัว คนที่มีความชำนาญในลมหายใจเข้าหายใจออก นอนหลับง่าย แล้วก็สามารถจะรู้เวลาตายของเองด้วยไม่ค่อยดีนะ รู้เวลาตาย ดีเดี๋ยวรู้อีกสามปีจะตายงอกอกก็ขิงไม่กินข้าวเป็นปลาว่ายังไม่ตายหิวเป็นหิวกับแย่ ท่านที่สามารถบอกเวลาตายของท่านได้คือท่านชำนาญในอานาปานสติกรรมฐาน คนนี้เขาเก่ง ถ้าไม่เก่งบอกไม่ได้หรอก แล้วหลังจากนั้นถ้าจะภาวนาด้วยก็ได้อย่าลืมก็แล้วกัน ทีนี้เวลาที่ภาวนาและรู้ลมหายใจเข้าออกคำภาวนานี้ไม่จำกัด ที่คำว่ากรรมฐานนี่ถ้าขึ้นต้นจริงๆเขาไม่จำกัดทำคำภาวนา คือปล่อยให้ลมใจสบายๆเท่านั้นเอง ทั้งนี้เว้นไว้แต่ว่าถ้าจิตเริ่มทรงตัวดี เราจะเริ่มเข้าห้ำหั่นกิเลส เอากันจริงๆเลยคนนี้นะ ไม่ใช่ออกแขกปล่อยตัวเรื่อง ตอนตอนปล่อยตัวเรื่องนี้ต้องใช้คำภาวนาให้ถูกคอถูกกองที่เราจะพึงทำ นี่ว่ากันถึงสุขวิปัสสโก สำหรับชละพิญโยที่ท่านปฏิบัติให้ทำไปตามเดิม สุขวิปัสสโกนี่ต้องใช้ความรู้มาก ทีนี้ความรู้ที่เราจะใช้ในด้านสุขวิปัสสโกเป็นยังไง อันดับแรกจริงๆก่อนที่ภาวนา ย้อนรอยถอยหลังมาก่อนว่าเราจะไม่สนใจกับนิวรณ์ห้าประการ ถ้านิวรณ์ห้าประการถ้าขวางจิตอย่างใดอย่างหนึ่งวันนั้นไม่มีผลในการปฏิบัติ นิวรณ์ห้าประการคือหนึ่งความรักในระหว่างเพศ สองความไม่พอใจ สามความง่วง สี่อารมณ์ฟุ้งซ่านนอกรีดนอกรอยห้าสงสัยในผลของความดี แต่ว่านิวรณ์ห้าประการเราจะตัดเด็ดขาดไม่ได้ ระงับเฉพาะที่เราต้องการจิตเป็นสมาธิ แต่ว่านิวรณ์สองตัวข้างแรก เราจะตัดได้จริงๆต่อเมื่อเราเป็นพระอนาคามี พระโสดาสีทาคานี่ยังตัดไม่ได้ นั่นจะเพิ่งหวังตัดก่อนแค่ระงับชั่วคราวเฉพาะเวลาที่เราต้องการสมาธิจิต เราจะไม่ยอมให้นิวรณ์ห้าอย่างอย่างใดหนึ่งเข้ามารบกวนใจต้องเราต้องพยายามชนะ และก็เวลาทำจริงๆก็เหมือนกัน อย่ากำหนดเวลาให้มันมากเกินไป เราถือว่าเอาดีตามที่พระเจ้าทรงตรัสว่ามัชฌิมาปฏิปทา ทำเพียงแค่อารมณ์สบายๆ ถ้าจิตฟุ้งซ่านเกินไประงับไม่อยู่ก็ต้องเลิก ถ้าขืนไม่เลิกไปช้าก็เป็นโรคเส้นประสาท มันก็กลายกลายเป็นโทษไป ทีนี้ต่อมาเราเริ่มขั้นต้นเริ่มระงับนิวรณ์ยับยั้งนิวรณ์นิดหน่อย กับใช้ลมหายใจเขาออกเป็นเครื่องรับรู้ คำภาวนาว่าอย่างไงสุดแล้วแต่เราจะชอบใจอันนี้ไม่จำกัด ต่อไปเพื่อการบุกจะเข้าทำลายกิเลสจริงๆเบื้องต้น ก็ต้องศึกษาจริต จริตของคนจริงๆมีหกอย่าง พระเจ้าทรงเรียกว่าหนึ่งราคะจริต ราคะจริตมีลักษณะรักสวยรักงาม ทุกอย่างต้องสะอาดหมดบ้านช่องต้องสะอาดเครื่องแต่งตัวต้องสะอาดจะเข้าส้วมต้องแต่งหน้าหวีผมให้เรียบร้อยก่อนเอาไปโชว์ไปโชว์หนอนในส้วม หนอนมันมีหน้าจะโชว์ คือว่าไม่ใช่ตำหนิกันอย่างนี้นะเป็นลักษณะของคนราคะจริตไอ้ราคะจริตไม่ได้หมายความมักมากในกามคุณจะไปตีความหมายแบบนั้นไม่ถูก ราคะจริตนี่เป็นคนสะอาดนักเป็นคนเป็นคนเจ้าระเบียบ ทุกสิ่งทุกอย่างของจะวางของจะใช้ต้องต้องสะอาดต้องมีระเบียบทุกอย่างนี่คือราคะจริต โทสะจริตมักโกรธโกรธง่าย โมหะจริตกับวิตกจริตสองอย่างประสาทซึม คนนี้ไม่กระปี้กระเป๋าซึมซึม แล้วก็ศรัทธาจริตมีอารมณ์เชื่อง่าย พุทธจริตมีอารมณ์ฉลาด เราก็ต้องพิจารณาว่าเราหนักในจริตไหน คือความทุกคนเนี่ยจริตทั้งหกอย่างมีหมดครบถ้วน ใช่ไหม ไอ้การรักสวยรักงามทุกคนก็มี โทสะจริตโกรธเราก็โกรธเป็นใช่ไหม บางวันก็ซึมกระทือคิดอะไรไม่ออกมีไหม นั่งซึมแค่บวกเลขหนึ่งกับสองบวกไม่ถูก จริงๆบางวันมันซึมจริงๆเลย ถ้าซึมนี่เป็นโมหะจริตก็วิตกจริตวันเวลานั้นมันเป็น บางครั้งเราก็เป็นคนไร้เหตุไร้ผลใครก็พูดอะไรก็เชื่อง่ายนี่ศรัทธาจริต แต่บางเวลาเราฉลาดแสนฉลาด ใครมาแบบไหนรู้ทันหมดใช่ไหม กลัวความจริตทั้งหกประการเนี่ยมีแล้วในทุกคนแต่ดูจริตไหนนำหน้า จริตอันไหนนำหน้ามีกำลังสูงตีตัวนั้นก่อน ไม่ต้องห่วงอีกห้า ตีให้พังไปหนึ่งตัวไปเลย ถ้าหนึ่งตัวพังไอ้ตัวไอ้ตัวที่มีกำลังมากพังอีกห้าตัวไม่มีกำลังหมดทาง เราปราบได้เรียบร้อย สมมติว่าท่านมีราคะจริตเป็นตัวนำ พระพุทธเจ้าให้ใช้กรรมฐานสิบเอ็ดอย่าง คือกายคตานุสติกายคตานุสตินึกถึงร่างกายของเราว่ามีอาการสามสิบสอง มีน้ำเลือดน้ำเหลืองน้ำหนองเป็นต้นมีมีไส้ใหญ่ไส้น้อยอุจจาระปัสสาวะก็ว่าไปเรื่อยไป แล้วก็เห็นว่าพวกก็อสุภกรรมฐานอสุภะก็หมายถึงเห็นร่างกายของเราก็ดีร่างกายคนอื่นก็ดี เห็นว่ามันสวยอยู่นิดเดียวแค่หนังกำพร้า พอน้ำล้านลวกหนังกำพร้าถลอกหมดหมดราคาแล้วคน ราคายังดีอยู่บ้างก็ต้องส่งให้หลามและเสือ ไอ้หลามและเสือไม่ต้องดูผิว เนื้อน้ำมากๆมายิ้มแฉ่ง ใช่ไหม ก็รวมความว่าคนเราทุกคนไม่มีใครสะอาด แล้วก็ในร่างกายไม่มีอะไรดีจริงไม่มีการทรงตัว ถ้าจะเดินกรรมฐานเฉพาะกองแบบนี้ต้องใช้ภาวนาตามกองของเขา อย่าว่าทรงเดชที่ไม่ได้ นะ ถ้ากองนี้มันต้องว่ากันสิบเอ็ดอย่าง ไม่ว่าเฉพาะจุดยังไม่บอกคำอธิบายไม่ไม่ว่าคำภาวนา นี่ต่อมาถ้าเรามีกำลังจิตมีโทสะจริตนำหน้า มันหมายความใครทำไม่ถูกใจนิดหน่อยมันชอบโกรธ ไอ้ตัวอื่นก็มีแต่มันช้ากว่าก็ต้องทำลายตัวโกรธก่อน การทำลายตัวโกรธพระเจ้าให้กรรมฐานไว้แปดอย่าง แต่คู่สี่เบื้องหน้าต้องใช้พร้อมกันคือพรหมวิหารสี่ ให้เลือกเอานะ แต่พรหมวิหารสี่นี้เลือกเฉพาะข้อใดข้อหนึ่งไม่ได้ต้องว่าหมดทั้งสี่อย่างคือหนึ่งความเมตตาความรัก สองกรุณาความสงสาร สามมุทิตามีจิตอ่อนโยนไม่อิจฉาริษยาใคร เห็นคนอื่นได้ดีพอยินดีด้วย และก็สี่อุเบกขาวางเฉย ข้อนี้ผู้ชายเจ้าชู้ต้องใช้ ไปเจ้าชู้นอกบ้านมากลับมาเมียด่าก็เฉย เดี๋ยวมันหมดแรงมันเลิกด่าเองอะ ง่าย ที่จะทำอะไรให้มันด่าใช่เขา ก็ลงความว่าถ้าอารมณ์สี่อย่างเป็นที่ชอบใจเขาเอาไหม ถ้าหากว่าพรหมวิหารสี่เป็นฌาน ความโกรธก็ระงับตัว ถึงแม้จะระงับชั่วคราวก็ระงับหนัก ถ้าถ้าบังเอิญพรหมวิหารสี่พรหมวิหารสี่นี่ไม่ใช่ตัวภาวนา เป็นตัวใคร่ครวญเป็นตัวคิดเป็นตัวทรงจิตจำว่าเราจะเป็นคนไม่มีเวรไม่มีภัยใครไม่เป็นศัตรูกับใคร เราจะเป็นมิตรที่ดีของคนสัตว์ทั่วไป เราจะสงสารเกื้อกูลเขาให้มีความสุข เราจะไม่ฉาริษยาใครคนอื่นได้ดีพอยินดีด้วย ถ้าใครเพลี่ยงพล้ำเราไม่ซ้ำเติมเฉยไว้ อย่างนี้อาจจะไม่ถูกใจญาติโยมพุทธบริษัทบางคนเพราะนิสัยไม่ตรงกัน ถ้านิสัยของเราไม่ตรงกับพรหมวิหารสี่คิดมากยุ่งมากวุ่นวายมากจิตจะชอบสงบ พระเจ้าก็มีกรรมฐานให้อีกสี่รวมแล้วเป็นแปด อีกสี่นี่เป็นกสิณ กสิณสีแดงกสิณสีเหลืองกสิณสีเขียวกสิณสีขาว เราจะใช้ผ้าแดงหรือสีแดงทาป้ายจานวางข้างหน้าก็ได้ ใช้สีเหลืองก็ได้สีเขียวก็ได้สีขาวก็ได้เอาอย่างใดอย่างหนึ่งไม่ต้องใช้สีอย่าง ถ้าเราชอบใจอย่างไหนใช้อย่างนั้น แล้วก็ลืมตาดู ถ้าสมมติสีแดงเขาภาวนาเราว่าโลหิตกสินังโลหิตกสินังแปลว่าสีแดง ถ้าสีเหลืองภาวนาปิตกกสินัง ถ้าสีขาวโอทากสินัง ถ้าสีเขียวนีลกสินัง ภาวนาไม่เป็นก็ไม่ต้องภาวนา ลืมตาดูจำภาพให้ได้ หลับตานึกถึงภาพนั้น ถ้าเลือนไปจากใจลืมตาดูใหม่ จำได้แล้วหลับตาดู ไอ้เคยบอกแบบนี้บางคนจะไม่ยอมหลับลืมซะนั้นหัวน้ำตาไหลตาแสบไปเลย เคยไปต่อว่าที่วัดแม่ฉันจ้องซะแสบตา โอ้ดีแล้วมันก็ชนไม่พุ่งทำตาแตกก็ดีแล้ว ไม่จำ เรียกว่าเขาจำภาพไม่ใช่ติดภาพ จำภาพลืมตาจำภาพแล้วก็หลับตานึกถึงภาพ ใหม่ๆมันจำไม่ได้นานก็ไม่เป็นไรแต่แค่สองนาทีสองนาทีก็เป็นที่พอใจ ไม่ช้าก็ชินเป็นฌาน แต่กสิณอย่างใดอย่างหนึ่งเป็นฌานไอ้อารมณ์ของความโกรธมันจะลดตัวมาก มันจะเหลือจริงๆไม่ถึงหนึ่งเปอร์เซ็นต์ มันยังมีอยู่บ้าง แต่ว่าเหลือเหลือเป็นกำลังฌานคลม นี่เราว่าถึงเบื้องต้นนะ ต่อไปถ้าจริตของเราเป็นโมหจริตกับวิตกจริต เข้าไปปราบตรงนี้มันซึมประสาทไม่ทันชาวบ้านเขา พระพุทธเจ้าให้ใช้อานาปานสติกรรมฐานอย่างเดียวไม่มีคำภาวนา เอาแค่รู้ลมหายใจเข้ารู้ลมหายใจออกอย่างเดียว จริตสองจริตที่ถ้าไปภาวนาเข้าก็เข้าป่าเลยเตลิดเปิดเปิงไปเลย ไม่ได้เรื่อง ต้องใช้เฉพาะลมหายใจเข้าออกอย่างเดียวให้ใจเข้าทราบให้ใจออกทราบเอาแค่นี้พอ ต่อไปถ้าเราหนักในศรัทธาจริต ศรัทธาจริตนี่เชื่อง่ายบางคนเขาตำหนิ ว่าคนที่มีศรัทธาจริตไม่เป็นคนไร้เหตุไร้ผลอาตมาไม่มีความรู้สึกตามนั้น เพราะเท่าที่ผ่านมาแล้วเนี่ยคนที่บรรลุมรรคผลได้เร็ว คือพวกศรัทธาจริตกับพุทธจริต ไอ้เนี่ย ศรัทธาจริตถ้าเจอคนแนะนำดีๆก็วิ่งเร็วเลย แกวิ่งไม่รอใครกำพงแพงชนพังหมดกูจะไปทุกอย่างใช่ไหม เพราะอะไรก็มีความเชื่อ ถ้าบังเอิญครูผู้แนะนำ แนะนำนอกทางแกก็วิ่งนอกทางไม่ไม่เหลียวหลังเหมือนกัน ถ้าแนะนำถูกทางแกก็วิ่งชนกำแพงพัง กำแพงกิเลสไม่เหลือ ในคนที่มีความกำลังเชื่อสูงพระพุทธเจ้าให้ใช้กรรมฐานหกอย่าง คือหนึ่งพุทธานุสตินึกถึงพระพุทธเจ้าเป็นอารมณ์เอาอย่างใดอย่างหนึ่งนะ สองธรรมานุสตินึกถึงพระธรรมเป็นอารมณ์ สามสังฆานุสตินึกถึงพระสงฆ์เป็นอารมณ์ สี่ศีลานุสตินึกถึงศีลเป็นอารมณ์ ห้าจา จาคานุสตินึกทานถึงทานการบริจาคเป็นอารมณ์ หกอุปสมานุสตินึกถึงพระนิพพานเป็นอารมณ์ รวมความว่าศรัทธาจริตขึ้นต้นจริงๆเป็นพระโสดาบันแล้ว เห็นไหม กรรมฐานที่เจ้าให้ในพระโสดาบันตรงเป่ง ก็เลยพระโสดาบันไปเลยไปสอง จาคานุสติได้ไปหนึ่ง จาคานุสติ แต่ว่าพระโสดาบันก็ดีสกิทาคามีก็ดีอันนี้ไม่อั้นในทาน ถ้าพอสงเคราะห์ได้เนี่ยเขาสงเคราะห์ฉะนั้นอารมณ์ที่พระพุทธเจ้าให้สำหรับคนมีศรัทธาจริตเป็นอารมณ์ของพระโสดาบันตรง พระโสดาบันจริงๆไม่ได้มีอนุสติเท่านั้นคือเคารพพระพุทธเจ้าเคารพพระธรรมเคารพพระอริยสงฆ์ มีศีลบริสุทธิ์นึกถึงพระนิพพานเป็นอารมณ์ เท่านี้เอง เป็นกรรมฐานหกอย่างพระเจ้าให้กับพวกศรัทธาจริตเป็นพระโสดาบันตรง ถ้าลงเป็นพระโสดาบันได้แกเชื่อแล้วนี่ เป็นพระโสดาบันจะได้ใจก็ชุ่มชื่นพุ่งแผลบเดียวอรหันต์เลย ง่ายเหลือเกิน ศรัทธาจริตนี่จูงง่าย แต่จูงให้ถูกทางนะ จูงไม่ถูกทางแกก็ไปแต่แกจะล้มทับเราตาย อันนี้ต่อมาเป็นพุทธจริต ถ้าบังเอิญจิตมันมีความฉลาด มันไม่แน่บางวันก็เปล่งปราดใช่ไหม ทะลุเท่าทันคนทั้งหมด ให้ความฉลาดเกิดขึ้นนี่พระพุทธเจ้าให้กรรมฐานสูงมาก ตัดอารมณ์ตรงนิพพานเลย อย่างศรัทธาจริตจะให้ขึ้นต้นเลย ด้วยพระโสดาบัน แต่ว่าพอถึงขั้นพุทธพุทธจริตพระเจ้าให้ขึ้นต้นในอารมณ์อรหันต์เลย ความฉลาดมีความปลอดโปร่งมีแล้ว อันดับแรกปั๊บให้เจริญมรณานุสติกรรมฐาน เห็นว่าร่างกายนี้พังหมดไม่มีเหลือเลย จตุธาตุประฐานสี่ร่างกายประกอบไปด้วยธาตุสี่ดินน้ำลมไฟไม่มีอะไรเป็นของเราเลย อาหารเรปฏิกูลสัญญาอาหารที่กินกันไปเต็มไปด้วยความสกปรกโสโครก ในเมื่อเข้าไปเป็นเลือดเลือดสร้างร่างกายร่างกายก็สกปรกนี่เป็นอารมณ์ของอนาคามี นะ แล้วก็ตอนท้ายเป็นอะไร อุปสมานุสติจำไม่ได้ไอ้ตอนเพราะสี่อย่างเนี่ย พระเจ้าให้กรรมฐานไว้สี่อย่างให้เลือกเอาอย่างใดอย่างหนึ่ง แต่ว่าอารมณ์ทั้งหมดที่ท่านให้เป็นอารมณ์ของพระอรหันต์ เนี่ยถ้าเจริญกรรมฐานเฉพาะกองต้องใช้คำนาพิจารณาให้ถูกกอง จะว่ากันทรงเดชไม่ได้แต่เป็นจุดบังคับที่เป็นการห้ามหันกิเลสกันจริงๆแต่ได้ว่าบรรดาท่านพุทธบริษัทส่วนใหญ่ที่นั่งที่นี่ เราไม่ค่อยได้เจริญ ไม่ไม่เจริญกรรมฐานขั้นต้นคือสุขาปฏิโก ส่วนใหญ่ที่มาเจริญเป็นชละพิญโย ชละพิญโยหรือได้ไปสำเร็จแล้ววิชาสามและพิญญานี่สบายมากลุยไปเลยไม่ต้องไม่ต้องเลี้ยวหน้าเลี้ยวหลัง ถ้าได้มโนยิธิแล้วก็ไม่ต้องห่วงจริต จะห่วงทำไม ในเมื่อเรารู้จักว่าสวรรค์มันอยู่ที่ไหน พรหมโลกมันอยู่ที่ไหนนิพพานมันอยู่ที่ไหน นรกเปรตสุรกายอยู่ที่ไหน เราทำยังไงที่เป็นไปได้เราเคยเป็นเทวดาเคยเป็นพรหมมาแล้วเคยเป็นสัตว์นรกมาแล้วเป็นมาทุกอย่าง เราสามารถระลึกชาติรู้ได้หมด เราสามารถไปดูหมดก็เลยไม่ต้องมองจริต การเจริญกรรมฐานนี่ไม่เหมือนกันนะ แต่ละบทนี่ไม่เหมือนกัน ในเมื่อเราได้มโนยิทธิแล้วแล้วก็ไม่ต้องห่วงตัดสินใจเพื่อนิพพานตรง คิดไปเลยว่าชีวิตเราถ้าจะมีอยู่ความเป็นคนมีชาตินี้เป็นชาติสุดท้าย ถ้าชีวิตมันตายเมื่อไรการเป็นมนุษย์ก็ดีเทวดาก็ดีพรหมก็ดีไม่มีสำหรับเรา เราต้องการจุดเดียวคือนิพพานเราก็ไปนิพพานกันได้แล้วเนี่ย ฉะนั้นเพื่อความสะดวกและเป็นการทางตรง ไปไม่ผิดทาง ยังไงไงก็ไม่ผิด ญาติโยมพุทธบริษัทที่ได้มโนยิทธิแล้ว วันหนึ่งคุณจะไปนิพพานอย่างน้อยสองครั้ง ครั้งหนึ่งจะไปได้สองสามนาทีสิบนาทียี่สิบนาทีไม่ได้ว่าแต่ไปให้ถึงให้ได้ และตอนหัวค่ำอย่าขยันมากเกินไป เพราะว่าทุกคนเหนื่อยมาตั้งแต่เช้ามืด บางทีเช้ามืดเราตื่นมาไม่มีงานแต่จิตมันคิดแล้ว จิตคิดจิตเริ่มทำงานจิตเริ่มเหนื่อย จนกว่าจะถึงเวลาเขาจะเดินกรรมฐานก็ค่ำนานแล้วมันก็เหนื่อยทั้งวัน ถ้าขยันมากเกินไปจิตจะฟุ้งซ่าน ไม่ได้เกิดประโยชน์ ในเวลาหัวค่ำจึงก่อนจะนอนบูชาพระตามควรเล็กน้อยก็พอ เอาหัวถึงหมอน รวบรวมกำลังใจ คิดว่าร่างกายนี้มีเป็นของสุดท้ายชาตินี้ชาติต่อไปไม่มีอีกเราต้องการนิพพาน จับรูปโฉมองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าให้ชัดเจนตามกำลังพุ่งจิตไปนิพพานเลย ไปพักที่นิพพานมันสบายใจกี่นาทีก็ได้ แล้วก็ตัดสินใจว่าร่างกายถ้าพังมาอะไรขอมาที่นี่ ไม่ไปไหนอีก พอเต็มกำลังใจแล้วกลับลงมาหรือขี้เกียจกลับปล่อยร่างกายมาหลับไปเลยก็ได้ค้างที่นิพพานเนี่ย แต่ระวังให้ดีนะตอนเช้าหล่นปุ๊บมันแย่ เอตอนเช้ามืดพอตื่นขึ้นมาให้ตื่นขึ้นมาถามทำกรรมฐานต้องลุกนั่งไหมนี่มันไม่จำเป็น กรรมฐานพระเจ้าทรงยืนยันว่านั่งก็ได้นอนก็ได้ยืนก็ได้เดินก็ได้ มันจะสบายอิริยาบถไหนทำตามนั้นไม่ต้องไปเชื่อชาวบ้านในเมืองเขา ไปเชื่อคนที่ไม่ได้เป็นพระพุทธเจ้าไปเชื่อมันได้ กรรมฐานพระเจ้าสั่งสอน พระที่เอามาก็มาจากพระเจ้าก็ไอ้คนที่ศีลห้าไม่ครบสอนกรรมฐานมันก็ชวนไปนรกหมด ใช่ไหมล่ะ ต้องอย่างนั้นต้องอย่างนี้ฉันเคยฟังมาเลยมันต้องทำต้องตั้งท่าตรงแบบนั้นแบบนี้แล้วก็ ไอ้หมอนี่มันลูกศิษย์เทวทัต สำหรับพระพุทธเจ้าจริงๆถ้าบอกนั่งนอนยืนเดินได้ทุกอย่างท่าไหนก็ได้ ให้ร่างกายมันสบาย เพราะตอนเช้ามืดถ้าตื่นขึ้นมา ถ้าเราย่องไปนิพพานได้ก่อนหลับ เวลาจะหลับจิตมันทรงฌานนั่นอยู่นะ ถ้านึกถึงนิพพานให้อุปสมานุสติกรรมฐานฌานตัวนี้ทรงตัวตลอดเวลากว่าจะตื่น พอตื่นขึ้นมาแล้วถ้าขยับกายลุกขึ้นนั่งจิตจะเคลื่อนเราก็ไม่ลุก รวบรวมกำลังใจตอนนั้นพุ่งไปนิพพานทันทีไม่ต้องรอไปให้มันเร็วที่สุดแต่ว่าก่อนที่ไปตัดสินใจก่อนการเกิดไม่ดีอย่างนี้ไม่ต้องการมาอีกอย่าลืมตัวนี้ การเป็นมนุษย์เป็นก้อนก็ไม่ดีเทวดาและพรหมไม่ต้องการอย่าลืมตัดตัวนี้ตัวนี้ตัวยอด เราต้องการจุดเดียวคือนิพพานเนี่ยวิปัสสนาญาณตัวสุดท้าย ก็ไปนั่งปอต่อหน้าพระพุทธเจ้าที่วิมานของเราก็ได้ ขึ้นไปวิมานของเราถ้าเราไปเห็นพระเจ้านึกถึงท่านปั๊บมันก็ถึงแล้ว ก็ทำจิตให้เป็นสุขตัดสินใจว่าถ้าร่างกายพังอะไรขอมาที่นี่ วันนั้นทั้งวันญาติโยมพุทธบริษัทอารมณ์เป็นทุกข์ความวุ่นวายของจิตของท่านจะไม่มีเลยจิตจะเป็นสุขตลอดเวลา ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าคนที่เข้าไปนั่งในเขตนิพพานได้ เวลานั้นถ้าจิตของท่านสะอาดไม่เท่าจิตอรหันต์ไม่ไม่สามารถเข้าเขตนิพพานได้ ขณะที่อยู่ในเขตนิพพานเวลานั้นถ้าจิตของท่านสะอาดเท่าพระอรหันต์ แล้วก็ต้องจำอารมณ์ว่าอารมณ์ที่เรานั่งอยู่ที่นิพพานมีความสุขขนาดไหน พระอรหันต์ที่ท่านมีเนื้ออยู่พูดได้ขี้ได้กินได้ จิตใจก็ท่านสะอาดเท่านั้นและมีความสุขเท่านั้น ที่เป็นนั้นว่าเราฝึกความเป็นพระอรหันต์กันวันละสองสามนาทีก็พอ ในการเจริญ กรรมฐานในด้านมโนมยิทธิหรือวิชาสามจะมีกำไรมาก แต่ขอบรรดาญาติโยมพุทธบริษัทและสายกำลังตามชอบใจ ถ้าต้องการสุขวิปัสสโกก็ปฏิบัติตามจริตของตน ถ้าต้องการชละพิญโยก็ว่าตรงตามเมื่อกี้นี้ไม่ขัดคอใครนะ ตอนนี้ไปบรรดาญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลายตั้งใจสมาทานเป็นกรรมฐาน แต่พูดได้สามสิบนาทีถือว่าเก่งมากแล้ว